ครับก็สวัสดีนะครับ ช่องหมูต้อขอชิลครับเนาะอ่าก็ อ่าเป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับต้นไม้บอนสีต่างๆนานาแหละครับ <laughs> อะไรต่างๆนานาที่ชิลก็ทำทำไปเรื่อยๆ ทีนี้ผมได้ทำคลิปอ่าการ ผ่าหัวบอนสีต้นชายชน บอกว่าเป็นสูตรใหม่อะเนาะที่ว่าใช้อ่า สารส้มเนาะแช่อ่าแล้วก็ นั่นแหละครับ ก็มีอ่าพี่น้องทางบ้านคอมเมนต์มา บอกว่าเอ้ยถ่ายรูปตอนที่งอกให้ดูหน่อยสินะ ผมก็ไม่ได้ไอ้นี่ไว้ด้วยสิครับนี่นะก็จะเป็น ผลผลิตแทนให้ดูผลผลิตแทนแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวจะเป็น ที่จะเล่าให้ฟังได้ก็คือยังไงล่ะ ประมาณครึ่งหนึ่งครับนะผมผ่าทั้งหมดประมาณ หกสิบหก ชิ้นนะได้ประมาณ สามสิบ ชิ้นนะครับนะที่งอกๆขึ้นมานะครับนะ นะครับ เป็นต้นชายชนนะครับ เป็นบอนสีชายชน ก็จะเป็นเซตนี้ทั้งหมดเลย แล้วก็แบ่งขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีเหลืออยู่แค่นี้นะครับ แต่ถ้าชายชนผมมีเยอะอยู่นะครับนะก็จะเป็นประมาณนี้ อืมหลายตัวเลย นะครับ ช่วงนี้ก็โอ้โหต่างๆ นานางานเยอะมากนะครับ ไม่ได้เข้ามาดูเลยนะครับ ไม่ค่อยได้ดูแลเขาเท่าไหร่ แต่ก็เออได้ใส่ไว้ในตู้อบอยู่ก็น้องเขาก็ อ่าพอได้มาเปิดดูก็สวยสวยงามนะครับ ชื่นใจอยู่นะครับ โอเคนะ <laughs> นะครับก็ ขอโทษด้วยนะครับที่ให้ดูแค่นี้ก็อ่าเนื่องด้วยที่ว่าตอนนั้นผมไม่ได้ถ่ายรูปไว้แล้วก็ ด้วยระยะเวลามันนานแล้วด้วย แล้วก็ไม่ค่อยได้อ่ามีเวลามาทำตรงนี้เท่าไหร่เพราะช่วงนี้งานเยอะมากเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่า อ่าให้ดูส่วนนี้แล้วกัน เพราะว่านี่จะเป็นชุดที่ได้ผ่ามาทั้งหมดก็จะมีอยู่ครับได้ครึ่งหนึ่งนะครับนะโอเคก็ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าพูดผิดประการใดด้วยนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ